ทนายเชาค่ะแทงสวนไม่หวั่นทัวร์ลง มองมุมกลับปมท่านววชิรเมธีฉะพิธีกรดังพี่หนุ่มกรรชัย ทนายชื่อดังทนายเดชา เป็นคนดังต้องมีสามัญสำนึกในการแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะให้สูงกว่าบุคคลทั่วไป ไม่ใช่นึกจะพูดอะไรก็พูดอย่างสนุกปากเอามันเข้าว่า โดยไม่สนว่าจะละเมิดสิทธิเสรีภาพบุคคลอื่น เตือนทนายแจ้งความท่านวถ้ากล่าวหาเกินเลย ระวังเข้าข่ายใช้สิทธิไม่สุจริต ดึงสติสังคมให้มองหลายด้าน ห่วงใช้อารมณ์นำทำความยุติธรรมบิดเบือน ฝากถึงคนที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมต้องให้ความยุติธรรมกับคนอื่นด้วย จากกรณีข่าวดังค่ะท่านผู้ชมค่ะ The Icon Group นะคะบริษัทขายตรงค่ะที่ได้กลายเป็นธุรกิจขายฝันแชร์ลูกโซ่ สร้างความเสียหายนะคะทำให้คนตกเป็นเหยื่อค่ะ ยอดพุ่งนะคะไปที่ 6,951 รายค่ะ มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ 1,984 ล้านค่ะ คดี The Icon ค่ะเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกวงการไม่เกินจริงนะคะโดยมีทั้งคนบันเทิงดารานักแสดงค่ะ คนมีชื่อเสียงมากมายเข้าไปเอี่ยวด้วย ทั้งที่เป็นเหยื่อนะคะแล้วก็ทั้งที่ได้ประโยชน์กับเรื่องนี้ แม้กระทั่งวงการผ้าเหลืองก็ไม่พ้นนะคะถูกสังคมจับตาค่ะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ โดยเฉพาะกับพระนักเทศน์ชื่อดังนะคะที่มีชื่อเสียงค่ะแล้วก็ความน่าเชื่อถือนะคะอย่างท่านววชิรเมธีค่ะเนื่องจากว่าปรากฏภาพและวิดีโอว่อนโซเชียลนะคะครั้งที่เคยไปเทศน์ที่ดิไอคอนหลายคนค่ะออกมาตั้งข้อสงสัยกันอย่างมากมายนะคะหนึ่งในนั้นค่ะที่นอกจากจะตั้งข้อสงสัยแล้วนะยังได้มีการดำเนินการแจ้งความนะคะเพื่อให้ตรวจสอบด้วยนั่นก็คือทนายเดชาค่ะ นำมาสู่เหตุการณ์นะคะที่ทำเอาสั่นสะเทือนโซเชียลนะคะที่ท่านววชิรเมธีค่ะได้ออกมาโพสต์แถลงการยาวเหยียด2หน้ากระดาษค่ะถึงลูกศิษย์ที่เคยบวชให้อย่างคุณหนุ่มกรรชัยลักษณะคล้ายการสอนนะคะตำหนิติติงที่บางช่วงบางตอนค่ะหลายคนก็มองว่าท่านเลือกใช้คำพูดที่ดูไม่เหมาะไม่ควรนะคะเนื่องจากว่าท่านเป็นพระค่ะและด้วยความที่คดีนี้นะคะเป็นคดีที่ทั้งประเทศให้ความสนใจค่ะท่านผู้ชมทำให้เรื่องราวนี้นะคะถูกตีกระแสขึ้นมาระอุอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของ The Icon ค่ะพัวพันไปหลากหลายวงการนะคะตั้งแต่ฆราวาสยันพระสงฆ์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของท่านวอเองนะคะก็เดิมทีค่ะถูกตั้งข้อสงสัยอยู่แล้วนะคะถูกขุดคลิปค่ะครั้งที่เคยไปเทศสอนเหล่าบรรดาสมาชิกทีมบริษัท The Icon ที่หลายคนเนี่ยมองว่าเป็นการอวยช่ำๆเลยนะคะตั้งข้อสงสัยหรือว่าท่านเนี่ยอาจจะเป็นอีกคนที่ถูกบริษัทดังกล่าวนะคะนิมนต์ไปเทศเพื่อหวังผลนะคะเรื่องการสร้างความน่าเชื่อถือและท่านอาจจะเข้าข่ายสนับสนุนหรือไม่
อาจารย์มีลูกศิษย์คนหนึ่งที่ขายของก็ไม่เป็นช่วงโควิดบริษัทปิดกิจการสุดท้ายไม่รู้จะยังไงหักดิบไปหาพระอาจารย์เลยพระอาจารย์อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยหนูขอยืมเงินพระอาจารย์ เอางี้พระอาจารย์จะแนะนำลูกลูกจงไปฝึกตัวเองถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย สถานการณ์มันบีบให้รอไม่ได้ต้อง เอาตัวให้รอดไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10 ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้พระอาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว เนี่ยแล้วเธอก็อดทนนะลงทุนในเวลาไปเรียนวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงอดทนและรอคอยในเมื่อลงทุนกับการอดทนและรอคอยได้พอปลายทางลงมือทำก็สำเร็จจริงๆเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนถ้าไม่ดูถูกตัวเองนะคุณรวยได้ทุกคนนะฉะนั้น ถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลกคนจะรวยต้องเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตฉลาดแค่ไหนเวลาใครมาพูดอะไรก็นั่งฟังเวลาเราพูดสิ่งที่เรารู้แล้วแต่เวลาเราฟังเราได้ยินสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนฉะนั้นการเป็นนักฟังคือประตูที่เปิดไปสู่ความสำเร็จนะ ฟังให้มาก
โดยเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เองค่ะท่านผู้ชมเริ่มจากการที่มีผู้เสียหายนะคะออกมาร้องทางเพจดังค่ะเป็นจำนวนมากหลายเพจนะคะออกมาแฉอย่างหนักค่ะจนกระทั่งเรื่องไปเข้าหูพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยเรื่องนี้นะคะจึงได้ถูกตีแผ่สู่สาธารณชนค่ะในรายการโหนกระแสโดยได้มีการขยี้หลายเทปต่อกันเลยนะคะแล้วก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่อย่างรวดเร็วค่ะโดยทางรายการค่ะได้เชิญแขกรับเชิญหมุนเปลี่ยนสลับกันมานั่งถกกันในรายการนะคะอย่างมากมายค่ะทั้งผู้เสียหายนะคะอดีตแม่ขายตัวเป้งดาราที่ถูกจ้างงานนะคะและตัวแทนหน่วยงานหรือว่าทนายความต่างๆค่ะโดยมีอยู่เทปหนึ่งนะคะที่ทนายเดชาค่ะเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญที่ไปพูดคุยเรื่องของ The iCon โดยมีบางช่วงบางตอนได้เมนชั่นถึงท่านวอนะคะและเผยว่ากำลังรวบรวมหลักฐานค่ะเพื่อเข้าแจ้งความเนื่องจากมองว่าท่านควรจะถูกตรวจสอบด้วยค่ะ
พระนี่ก็อันนี้ก็เดี๋ยวผมรวบรวมหลักฐานว่าอยากจะไปแจ้งความเหมือนกันเพราะมันไม่ได้กิจของสงฆ์ไง
ฮะ
แต่อันนี้ค่าเทศมันแพงเห็นได้ข่าวล้านหนึ่งนะ
อุ้ยตายแล้ว
มี
นะพระนะ
ใช้เครื่องแบบหา
เดี๋ยว บาปนะไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะ
ใช้เครื่องแบบหากินหรือเปล่า นี่กับบอสบอ
อุ้ยตาย
บางคนก็เรียกว่าหลุงเจ๊
เอาไปเรียกหลวงเจ๊ได้ยังไง
ก็เขาเรียกกันแบบนั้น
นี่เป็นพระ
มันก็เขาเรียกกันแบบนี้
หลวงพี่อย่าว่าพระอาจารย์ผมนะผมเคยบวชอยู่กับท่าน
นอนเซ็น เลย เนี่ยนะ
บาปกรรม อย่าไปว่านะ
เป็นเหตุให้ท่านวอนะคะได้ออกมาโพสต์ถึงคุณหนุ่มกรรชัยค่ะเจ้าของรายการนะคะและเคยเป็นศิษย์ที่บวชให้กันมาค่ะโดยมีเนื้อหาใจความบางช่วงบางตอนนะคะที่หลายคนอ่านแล้วมองว่าไม่เหมาะสมค่ะอาทิคำว่าพี่หนุ่มขาดความเห็นอกเห็นใจแขกรับเชิญและคนที่ตกเป็นข่าวใกล้เป็นศาลเตี้ยและก่อนต่อเนื่องเข้าไปทุกวันหลายครั้งหลายคนถูกหนุ่มส่งเข้าคุกทั้งที่ไม่ผิดอย่าคิดว่าตัวเองนั้นเสียงดังแล้วจะสามารถสัมภาษณ์เล่นงานใครก็ได้ยังมีความเป็นพิธีกรอยู่ไหมเหตุใดถึงปล่อยให้แขกรับเชิญกล่าวใส่ร้ายป้ายสีพระอาจารย์กลางรายการทั้งที่ยังไม่ได้หาข้อเท็จจริงเป็นต้นซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะคะไม่นานค่ะภายหลังก็ถูกลบออกไป โดยเรื่องนี้เองค่ะท่านผู้ชมทางด้านของพี่หนุ่มเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองไปแล้วนะคะโดยบอกว่าที่ทำไปนะคะก็เป็นเพราะว่าหน้าที่ค่ะแล้วก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับคนตัวเล็กๆที่ถูกรังแกรวมไปถึงนะคะไม่เคยเป็นศาลเตี้ยค่ะและที่เสียใจที่สุดเลยนะคะก็คือบอกว่าตนนั้นส่งคนไม่ผิดเข้าคุกทั้งที่ตนไม่ได้ถือกฎหมายไม่ได้เป็นตำรวจนะคะเป็นเพียงกระบอกเสียงและก็ไม่คิดว่าพระอาจารย์นะคะที่เคยสอนตนมาจะพูดแบบนี้โดยพี่หนุ่มค่ะเผยว่าสิ่งที่ท่านวกล่าวเข้าข้อหาหมิ่นประมาทได้เลยในฐานะที่เคยเป็นศิษย์ครั้งนี้ขอใส่บาตรให้และขอไม่ฟ้องพระอาจารย์
มันเข้าข้อหาหมิ่นประมาทนะครับพระอาจารย์กฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ไม่ให้ผมฟ้องพระนะครับ หรือออกมาจากใจพระอาจารย์จริงๆหรือเปล่าผมเสียใจครับที่เห็นแบบนี้นะครับพระอาจารย์ผมเสียใจ ผมตกใจมากนะครับแล้วก็ผิดหวังมากที่เห็นพระอาจารย์เองเนี่ยได้มีการพิมพ์มาแบบนี้แต่ผมก็เรียนพระอาจารย์อย่างนี้ครับในเมื่อพระอาจารย์เนี่ยก็เคยเป็นพระอาจารย์ของผมมาก่อนครั้งนี้ทั้งหมดที่พระอาจารย์พิมพ์ ผมใส่บาตรให้พระอาจารย์นะครับ
ซึ่งเกี่ยวกับกรณีของท่านวอค่ะท่านผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่ายังมีทนายความแล้วก็คนอื่นๆอีกหลายคนนะคะที่ออกมาวิเคราะห์กันนะคะว่าที่ท่านเทศสอนนั้นค่ะไม่เข้าความผิดใดนะคะล่าสุดนะคะก็มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นอีกนะคะนั่นก็คือทนายเชามีขวดค่ะโดยได้มีการโพสต์ข้อความนะคะระบุเอาไว้ว่ามองมุมกลับปมท่านววชิรเมธีทนายพิธีกรดังเมาส์สนุกปากละเมิดสิทธิหรือไม่หลังเป็นกระแสวิวาทะระหว่างพิธีกรนายกรรชัยกำเนิดพลอยและทนายความกับพระววชิรเมธีกรณีที่เทศนาที่บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปแล้วไปอวยเจ้าภาพว่าหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกหนูเอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ดิไอคอนแล้วต่อมาเมื่อเกิดคดีกับดิไอคอนมีการขุดคุยเอาคลิปดังกล่าวมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นประเด็นดราม่ากันในโซเชียลและโดยเฉพาะในรายการโหนกระแสของนายกรรชัยและทำท่าจะบานปลายเมื่อทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้มอบหมายให้นางสาวอำนวยพรหรือว่าทนายกุ้งนำหลักฐานในคลิปที่พระอาจารย์ววชิรเมธีไปเทศที่บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดมาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับพระเมธีวชิโรดมหรือว่าพระอาจารย์ววชิรเมธีในข้อหาสนับสนุนให้เกิดการฉ้อโกงประชาชนและหลังจากนี้จะยื่นปปง.ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย ผมไม่ได้รู้จักหรือว่าคุ้นเคยกับพระววชิรเมธีเป็นการส่วนตัวเพียงแต่ติดตามผลงานท่านในฐานะที่ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในตอนแรกผมตั้งใจว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ท่ามกลางความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะอาจทำให้ผู้เสียหายที่ถูกกระทำการฉ้อโกงจากบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปขุ่นข้องหมองใจแต่ในฐานะของทนายความผู้เป็นนักกฎหมายสาขาหนึ่งไม่พึงนิ่งเฉยต่อการแสดงความคิดเห็นหากสิ่งใดที่ดำเนินอยู่ในสังคมทุกวันนี้เป็นไปโดยไม่ถูกต้องด้วยความยุติธรรมมองว่าพฤติการและถ้อยคำเทศนาที่พระววชิรเมธีได้แสดงธรรมเทศนาให้สมาชิกพนักงานดิไอคอนกรุ๊ปฟังไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดกฎหมายเพราะว่าในวันเวลาขณะที่เทศนายังไม่มีใครทราบเลยว่าดิไอคอนมีพฤติกรรมฉ้อโกงประชาชนอย่างไรการอวยเจ้าภาพเป็นวิสัยของพระเทศโดยทั่วไปที่จะต้องพูดถึงเจ้าภาพบ้างเป็นเรื่องปกติจึงต้องดูที่เจตนาเป็นหลักการที่หยิบข้อความเพียงประโยคเดียวแล้วไปใส่สีตีไข่ว่าเป็นการพูดชักจูงให้หลงเชื่อเป็นการสนับสนุนให้ดิไอคอนฉ้อโกงประชาชนจึงไม่ยุติธรรมกับพระววชิรเมธี โดยเฉพาะคนที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นพิธีกรและทนายความดังระดับประเทศ ซึ่งต้องมีสามัญสำนึกในการแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณชนให้สูงกว่าบุคคลทั่วไป ไม่ใช่นึกจะพูดอะไรก็พูดอย่างสนุกปาก เอามันเข้าว่าโดยไม่สนใจว่าจะละเมิดสิทธิเสรีภาพบุคคลอื่นหรือไม่ ยิ่งการไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระววชิรเมธีในข้อหาสนับสนุนให้เกิดการฉ้อโกงประชาชน ยิ่งทำให้มองได้ว่าเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริต มีแต่จะให้เกิดเสียหายแก่บุคคลอื่น ถือเป็นการอันมิชอบด้วยกฎหมายอาจมีความผิดต้องรับโทษทั้งทางแพ่งและทางอาญางานนี้ผมมองว่าพระวจะใช้สิทธิ์ปกป้องตนเองจากการถูกละเมิดคนที่ถูกดำเนินคดีอาจจะเป็นพิธีกรและทนายความก็เป็นได้ ผมเชื่อว่าโพสต์นี้อาจจะมีทัวร์มาลงแต่ว่าอยากให้มองมุมกลับด้านบ้างไม่ใช่ไปไหลตามกระแสที่มีการชี้นำอย่างเป็นระบบแบ่งหน้าที่กันทำเป็นทีมทั้งปล่อยข้อมูลเคลื่อนไหวแจ้งความโพสต์ตอกย้ำให้ความเห็นแบบตีไม่ยั้งในมุมของผมคิดว่าสถานการณ์ที่ใช้คลื่นอารมณ์เป็นตัวนำจะทำให้ความยุติธรรมถูกบิดเบือนไปใครที่เรียกร้องความยุติธรรมต้องพึงให้ความยุติธรรมกับคนอื่นด้วย ท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของคนที่ประกอบอาชีพทนายความเช่นกันค่ะทั้งนี้นะคะเรื่องของคดีความค่ะท่านผู้ชมเมื่อมีคนไปร้องไปแจ้งความนะคะก็ขั้นตอนทางกฎหมายก็ต้องเกิดขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของท่านวนะคะก็ยังไม่ได้มีใครนะคะมาร้องเรียนนะคะว่าได้รับความเสียหายจากท่านส่วนเรื่องที่ท่านนั้นถูกแจ้งความค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะถูกเรียกสอบเมื่อไหร่หรือไม่อย่างไรค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ